สวัสดีทุกคน ผมเบิร์ดนะครับ จากวิ่งไงอ้วนนะ วันนี้เรามีรองเท้าวิ่งคู่ใหม่ หลายๆคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยอาจจะคิดว่า เฮ้ยทำไมเพิ่งมา ใช่ครับ เพิ่งมาครับ ให้ดูป้ายก่อน นั่นคืออะไร เห็นไหม ไซส์เป็น 12 US นะครับ แล้วก็หน้าเท้าเป็น D-Dog นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ทุกคนได้ชมกันพร้อมกันเลยนะครับ นั่นคือแทน นั่นคือ New Balance Fuelcell Rebel V4 นะต้องขอบคุณทาง New Balance Thailand นะครับ ที่ทำการส่งรองเท้าคู่นี้มา ให้เราได้รีวิว และให้เราได้ใช้ ตอนนี้มาอยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณ New Balance มากอีกครั้งนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้นะที่ส่งมาให้เราได้ทำการรีวิวเนาะ แล้วที่สำคัญเลยคือผมอยากได้สีนี้เองครับ เพราะว่ามันจะแมทช์กับหลาย ๆ สีที่หลาย ๆ คนชมคลิป New Balance ในช่องผมแล้วก็จะเห็นว่า ส่วนใหญ่ผมมีแต่สีน้ำเงินเนี่ยแหละครับ นะก่อนจะเริ่มต้นชมคลิปนี้นะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ วิ่งไงอ้วน ทั้งช่องทางของแฟนเพจ Facebook ช่องทาง YouTube Channel ช่องทางของ TikTok ใช้ชื่อ Account เดียวกันทั้ง 3 ช่องทาง วิ่งยังไงให้อ้วน ฝากทุกคนช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ มาแล้วมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราเอามาดูกัน นี่อันนี้นะครับเป็นสีฟ้าพื้นออกจะเหลืองๆ ใช่ไหมสีเหลืองใช่ไหมเออสีเหลืองสีเหลืองนะ เราถนัดข้างขวาเราจะใช้ข้างขวาดีกว่านี่ข้างขวา ยังสดสดร้อนๆยังไม่ได้แกะ ยังไม่ได้หยิบเอามาใส่ ยังไม่ได้อะไรทั้งสิ้นดูจากพื้นก่อนใหม่มากเห็นไหม รองเท้าคู่นี้เนี่ยวางขายมาได้ประมาณ 7 เดือนแล้วครับ หลังจากที่เราเพิ่งได้มาเนอะมันวางขายมานานมากแล้ว แล้วผมก็ ซื้อ SC Elite มาก่อน ผมแบบไปซื้อตัว SC Elite คู่นี้นะ SC Elite V4 เนี่ยจะเห็นว่า SC Elite กับ Rebel เนี่ยเห็นไหม มันมี character ที่มันค่อนข้างที่จะเหมือนกันเลยครับ เดี๋ยวผมทำการรีวิวเปรียบเทียบ 2 คู่นี้ให้ทุกคนให้ชมอีกคลิปนึงนะ ขอติดตามชมได้ในช่องนะ วันนี้เรามาคุยเฉพาะตัว Rebel กันก่อน มาดูในเรื่องของการดีไซน์ของเท้าคู่นี้กันครับ นี่เป็นไง ให้ดูดีไซน์ก่อนทุกคน สวยไหม เราได้มาเป็นโทนสีน้ำเงินเนาะแล้วก็พื้นเนี่ยออกแนวเหลืองๆหน่อย นะครับ ซึ่งสี OG มันก็จะมีสีของ SC Elite เนาะที่มันจะเป็นขาวกับเขียวเนาะแล้วก็จะมีตัวนี้ที่เป็นของ Rebel นะครับที่จะเป็นสีน้ำเงินเนาะ เป็นไงทุกคนสวยไหม นี่โลโก้ N ตัวใหญ่เลยเนาะแล้วก็ด้านท้ายจะเขียนว่า Rebel ตรงนี้นะครับ เป็นไง สวยไหม ตัว midsole ตัวนี้เป็นสีออกเหลืองๆหน่อยเนาะเป็นตัว Fuel Cell ผมลองจับแล้วนุ่มมากทุกคนนุ่มจริงๆ อ่ะให้ดูดีไซน์ข้างเท้าด้านในบ้าง เอาเชือกเก็บไว้กันเป็นไง สวยไหม ด้านท้ายนะครับ แล้วก็โดยด้านหน้านี่จะมีโลโก้ New Balance อยู่ตรงปลายเท้าตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ มาดูในส่วนของ พื้นกันบ้าง เห็นไหม มาดูวัสดุบริเวณ upper กันบ้าง ชั้น upper นะครับ ตัวนี้เป็น Phantom Fit Upper เนี่ยเหมือนกับใน SC Elite V4 เดะเลยนะครับ เหมือนเดะเลยนะครับ Phantom Fit เนี่ยคือ มันคือ Engineer Made ดีๆ นี่เองครับ แต่ว่ามีการทำให้มันค่อนข้างที่จะระบายอากาศได้ค่อนข้างดี และมีสัมผัสเนี่ยที่ต่างออกมาจากตัว Engineer Mesh นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะระบายอากาศได้ค่อนข้างดีมากนะครับ แต่ติดอยู่เรื่องหนึ่งคือความยืดหยุ่นของเขาครับเขาจะค่อนข้างที่จะคงตัวนะยืดหยุ่นได้น้อยมากๆนะครับ Phantom Flip เนี่ยก็คือถ้าใครชื่นชอบในตัว SC Elite เนี่ยผมว่าในตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะชอบเลยแหละเนาะส่วนตัวเชือกรองเท้านะครับ เชือกรองเท้าเป็นลักษณะแบบแบนจะไปคล้ายๆกับในตัว 1080 มากกว่านะครับ ลิ้นรองเท้าก็จะเป็นในลักษณะของแบนแบนเรียบนะครับ เป็นผ้าผืนเดียวเนี่ยแล้วก็มีการเย็บซ้ายขวาไปด้วยเนาะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวลิ้นรองเท้านะครับ ค่อนข้างที่จะไม่ขยายตัวมากนะครับ ในเรื่องของตัว sizing ในเรื่องของตัว upper เนาะ ส่วนตัวลิ้นรองเท้าถอดได้นะครับ แต่ว่าลิ้นรองเท้าค่อนข้างที่จะแข็งหน่อย แข็งเลยแหละผมรู้สึกนะค่อนข้างที่จะแข็งเลยแหละ ส่วนในส่วนของบริเวณชั้นบุบริเวณของตัว heel นะครับ ก็ให้ชั้นบุมา ไม่เยอะมากนะครับ ก็จะในช่วงเนี้ยด้านบนเนี่ยก็จะนิ่มนะครับ ตัวข้างล่างเนี่ยก็จะแข็งหมดเลย เนาะ แข็งแข็งตรงนี้จะนิ่มนะครับเห็นไหม ต่อมามาดูในส่วนของบริเวณ midsole กับ outsole กันบ้าง ในส่วนของตัว midsole เนี่ยตัวนี้เป็น FuelCell เนาะ ถ้าใครได้ชมคลิปของผมเนี่ยก็จะเห็นว่าผมค่อนข้างที่จะรีวิวในส่วนของตัว Face Foam มากๆผมค่อนข้างที่จะรีวิวในส่วนของตัว Face Foam เป็นหลักเลยนะครับเพราะผมชื่นชอบในส่วนของตัว Face Foam มากๆนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับ New Balance เนี่ยมีโฟมอยู่ด้วยกัน2ตัวครับแบ่งกันคนละข้างกันเลยข้างแรกเนี่ยคือตัว Face Foam คุณสามารถเข้าไปชมคลิปได้ในช่องของผมนะมีหลายรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นตัว1080หรือในตัวมอก็ตามนะเป็น midsole แนวนุ่มนะครับแนวรองรับแรงกระแทกจัดๆจะอยู่ในส่วนของตัว Face Foam เป็นส่วนใหญ่เลยนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้าแนวซิ่งขึ้นมาแล้วนะครับเขาจะเปลี่ยนโฟมเนี่ยใช้เป็นตัว FuelCell นะครับซึ่งอยู่ในตัว Rebel อยู่ในตัว SC Pacer อยู่ในตัว SC Trainer และอยู่ในตัวท็อปอย่าง SC Elite V4 นะก็จะใช้โฟมที่เป็น FuelCell นะครับตัวนี้ character เหรอ character เขานะก็จะมีเรื่องของความนุ่มครับ ผมบีบให้ทุกคนดูกันตรงนี้เลย คุณจะไม่เห็นความนุ่มแบบนี้เกิดขึ้นในตัว Face Foam ในหลายๆคลิปที่ผมได้รีวิวไปครับ นี่คือ character หลักของตัว FuelCell ครับคือ1คือนุ่มมากๆมันนุ่มมากๆนะทุกคน แล้วก็เรื่องที่2ของตัว FuelCell คือน้ำหนักเบาครับน้ำหนักเบากว่าตัว Face Foam มากๆเนาะและที่สำคัญคือสิ่งที่ได้มาจาก FuelCell คือการส่งแรงครับ อย่าลืมนะเขามีความนุ่มพอนุ่มปุ๊บเบาเบาปุ๊บส่งแรงนั่นคืออะไรนั่นคือ character ของการเป็นรองเท้าสายซิ่งครับมาดูสเปคของตัวรองเท้าคู่นี้กันก่อนนะครับมีความสูงนะครับบริเวณส้นเนี่ยเขาสูง40มิลลิเมตรนะครับส่วนบริเวณหน้าเท้าเนี่ยเขาสูง34มิลตัวนี้ drop 6นะส่วนน้ำหนักตัวรองเท้าคู่นี้ไซส์12นะเดี๋ยวเรามาชั่งให้ทุกคนได้ดูกันเลยดีกว่า ได้ดูพร้อมกันไปเลยดีกว่าว่าน้ำหนักตัวรองเท้าคู่นี้น้ำหนักตัวเท่าไหร่เนาะ นี่นะเดี๋ยวเราชั่งให้ทุกคนได้ชมกันเลยนะครับ ตัวนี้คือข้างขวาถูกปะข้างขวา242กรัมครับเอาข้างซ้ายให้ทุกคนดูด้วย เดี๋ยวทุกคนจะไม่เชื่อว่าเขาเบาจริงๆครับ ยกอีกทีหนึ่ง242กรัมครับข้างขวา อย่าลืมนะนี่ไซส์12นะครับ ส่วนข้างซ้าย น้ำหนักตัวเขาอยู่227ผมเอาอะไรออกไปวะ <laughs> เอาใหม่ขออีกที โอเคข้างซ้ายน้ำหนักตัวเขาอยู่ที่240กรัมครับ ข้างขวา242ข้างซ้าย240อยู่เฉลี่ยประมาณ240เนี่ย240 241 242ก็ค่อนข้างที่จะเบามากๆสำหรับรองเท้าแนวนี้เนาะ ต่อมามาดูในส่วนของเป็น outsole กันบ้างนะครับ อันนี้คือ outsole ของ Rebel V4 เนาะ ก็จะมีพื้นที่ที่เป็นของตัวยางนะครับ อยู่ไง ในส่วนของ forefoot เป็นหลักเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวส้นเท้าสองข้างเหมือนกันเนาะ นี่ก็จะเห็นว่าเขาค่อนข้างที่จะ lightweight มากๆนะครับ จะมีแค่พื้นที่ที่พอที่จะให้เราลงเท้าเนี่ยอยู่ในส่วนของตัวยางเนาะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มมากๆนะครับ ช่วยในเรื่องของน้ำหนักตัวที่ 240 เองอ่ะ ทุกคนคิดดูดิ 240 กรัมเอง ถ้าเทียบคู่แข่งเขา Rebel V4 กับ ไรแบรนด์ที่เราเคยลองมาก่อนหน้านี้เนาะ เทียบกับคู่ไหนบ้างที่มันมีน้ำหนักเบาแบบเนี้ย เป็นรองเท้าแนวซิ่งต่างๆนานาแบบเนี้ย แล้วมีน้ำหนักเบา 240 กรัมเนี่ย ผมนึกถึงคู่แรกเลยคือ Nova Blast ครับ Nova Blast เนี่ยอาจจะมีความนุ่มที่ไม่เท่ากับตัว Rebel V4 แต่ในเรื่องของการวิ่งหรือในเรื่องของประสิทธิภาพของเขาอะผมว่าพอสู้ได้แบบสูสี แต่อาจจะสู้ไม่ได้ในเรื่องของน้ำหนักตัวที่ Rebel V4 ค่อนข้างที่จะเบามากๆครับ Nova Blast ได้ในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการลงเท้าต่างๆ แต่อย่าลืมครับพอ forefoot เขาสูงเพียงแค่ 34 มิลนะครับ การลงเท้าไปแล้วเจอพื้นชั้นกลางที่เป็น FuelCell เนี่ยที่มีความนุ่มมากๆ มีการยุบตัวมากๆครับ การวิ่งแล้วสัมผัสถึงพื้นถนนเนี่ยค่อนข้างที่จะสัมผัสได้ชัดเจนมากกว่าในตัว Nova Blast เนาะ อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ถ้าหากใครที่ไม่ชอบในเรื่องของ ground contact ต่างๆ ที่เหยียบไปปุ๊บคุณเจอถนนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะไม่ชอบตัว Rebel V4 ก็ได้ คุณอาจจะต้องหาพื้นชั้นกลางที่มีความ firm มีความแน่นมากขึ้นกว่าในตัว Rebel V4 แล้วถ้าลองเทียบกับแบรนด์อื่นที่ผมนึกถึงล่ะ เพราะว่ามันเป็นรองเท้าไม่มีแผ่นคาร์บอนไง เราจะนึกถึงรองเท้าคู่ไหนอ่ะ อาจจะเป็นค่ายไนกี้ก็ได้ ไนกี้อาจจะมีตัว Pegasus ครับ Pegasus 41 Pegasus Turbo ผมอาจจะเทียบกับ Pegasus Turbo หรือแต่คนเรียกว่า Pegasus Plus เนาะ อาจจะเทียบได้ครับ เพราะว่าตัวนี้ใช้โฟม FuelCell เนาะ Pegasus 41 เนี่ยใช้โฟมเป็น React เนาะ แต่ว่าตัว Pegasus Plus หรือ Pegasus Turbo เนี่ยจะใช้โฟมเป็นตัว Zoom X นะครับ ผมว่า character ของ Pegasus Plus หรือ Pegasus Turbo เนี่ยค่อนข้างที่จะไล่เลี่ยกับตัวนี้เลย แต่ในเรื่องของความนุ่มครับ ตัว Zoom X ที่อยู่ใน Pegasus Plus เนี่ยมันไม่มีความนุ่มที่คล้ายคลึงกับในตัว FuelCell ครับ ผมไม่รู้จะตอบยังไงอะว่ามันคือ Zoom X หรือเปล่า แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่นุ่มครับ มันไม่นุ่มเหมือนใน Invincible ที่โอ้โหมีความนุ่มมีความเด้ง Pegasus Plus ไม่มีอาการแบบนั้นครับ เมื่อเทียบกันในตัว Rebel V4 แล้วผมมองว่าถ้าหลายๆคนชอบในเรื่องของความนุ่ม ในเรื่องของอาการเด้งและการส่งแรง Rebel V4 ค่อนข้างทำได้ดีกว่าในตัว Pegasus Plus มีแบรนด์ไหนอีกล่ะ ที่จะให้เราเปรียบเทียบรองเท้าคู่นี้เนาะ ผมก็นึกไม่ออกแล้วถ้าเทียบตอนนี้ก็คงยังมีแค่ 2 แบรนด์นี้แหละ แต่ถ้าหากจะเอามาเทียบกับในแบรนด์ตัวเองว่า เฮ้ย ทำไมฉันต้องซื้อ Rebel ทั้งๆที่ฉันมี SC Elite อยู่แล้ว ทั้งๆที่ฉันมี 1080 V14 อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะครับสำหรับการมีรองเท้าซ้อม มีรองเท้าวิ่งแข่งวัน มีรองเท้าวิ่งเร็ว มีรองเท้าวิ่งที่จะใช้ในวันแข่ง แล้วมีรองเท้าซ้อมสำหรับวันที่คุณอยากจะวิ่งเร็ว คอยติดตามชมได้ในคลิปหน้านะ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ทุกคนได้ชมกัน มาคุยเรื่องราคาของรองเท้าคู่นี้กันบ้างดีกว่า รองเท้าคู่นี้ New Balance Rebel V4 ราคาป้ายนะ อยู่ที่ 5,400 บาทครับ คุณได้เทคโนโลยีแบบนี้ คุณได้น้ำหนักตัวที่เบามากแบบนี้ คุณได้สไตล์รองเท้าแนวนี้ ซึ่งตอนนี้มีหลายสีมากๆนะ ทั้งของผู้ชายและของผู้หญิงนะครับ ราคาป้าย 5,400 บาท คุณเพิ่ม เงินอีกไม่เท่าไหร่เนี่ยคุณอาจจะได้รองเท้าที่เป็น super shoe ขึ้นมาแล้วในแบรนด์รองลงมา มีประสิทธิภาพที่ดีกว่า มี เทคโนโลยีที่ดีกว่าเนาะ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่พวกเรานักวิ่งชาวไทย เราเป็นนักวิ่งขาช็อปกันอยู่แล้วครับ ทุกคนสามารถซื้อรองเท้าคู่นี้ได้ในราคา 4,000 หรือบางคนต่ำกว่า 4,000 ได้โปรโมชั่นดีๆ อยากได้ราคาที่ถูกๆนะ สามารถกดติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ของเรานะครับ ผมจะมีอัปเดตในช่วงของวันแคมเปญหรือวันโปรโมชั่นต่างๆ ให้ทุกคนได้ชมกันนะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดกับการรีวิวแกะกล่องสำหรับตัว New Balance Fuelcell Rebel V4 นะ ฝากเพื่อนๆที่มีคำถามเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้นะครับ ช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ เพราะทุกคอมเมนต์ของทุกคนจะมีประโยชน์มากสำหรับใครที่กำลังมองหารองเท้าคู่นี้อยู่ วันนี้ไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรคอยติดตามชม วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ